พาไปต่อกันที่จังหวัดพิจิตรค่ะ ทางด้านของประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะ ได้มีการจัดกิจกรรม พัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร แล้วก็เป็นการเสริมสร้างประสิทธิภาพการแก้ไขปัญหาทั้งในภาวะปกติ แล้วก็ในภาวะวิกฤตค่ะ นายพยนต์อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะ ได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม พัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร และสร้างความเข้าใจในภาวะวิกฤต โครงการเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถ การบริหารจัดการจังหวัดพิจิตร ซึ่งได้จัดขึ้นโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้าจังหวัดพิจิตร ซี เค Convention Hall อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะโดยมีทางด้านของนางสาวนันทนีติบใจ ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร ท่านได้เปิดเผยนะคะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้น เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร พัฒนาศักยภาพการปฏิบัติงาน ด้านการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร ทั้งในภาวะปกติ และในภาวะวิกฤตเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานด้านการประชาสัมพันธ์ อันจะก่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีแก่องค์กร นำไปสู่การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของจังหวัดพิจิตรด้วยค่ะ
สำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะเป็นหัวหน้าหน่วยงานผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐและผู้รับผิดชอบงานด้านการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานจำนวนหนึ่งร้อยคนภายในงานค่ะมีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาบุคลิกภาพสำหรับผู้บริหารและหลักการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนรวมทั้งมีการฝึกปฏิบัติสถานการณ์สมมุติการแก้ไขปัญหาภาวะวิกฤตโดยนายธีรพงษ์โสดาศรีอดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ข้าราชการบำนาญสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ